ข่าวดีของเพื่อนเรา
พี่วุ้นพี่วุ้น
ใช่ไหมคะ ดีใจขนลุกไปแล้ว
อาเป็นไงบ้างคะ
เซอร์ไพรส์ไหมเซอร์ไพรส์ไหมสำหรับเรา
พูดก่อนนิดนึง
อ๋อ
<laughs>
แต่เรารู้จักผู้ชายนะ
อา
ไม่ได้ปรึกษาหรอกค่ะ คือจริงๆเพื่อนทุกคนเชียร์ แล้วก็อยากจะให้
อา เกิดขึ้น
มีวันนี้จริงๆอะค่ะ แล้ววันนี้พอวุ้นมีวันนี้เราก็เหมือนน้องคนสุดท้องในกลุ่มอะค่ะ เราก็ดีใจ
เขามีมากระซิบบอกก่อนไหมครับว่าแบบจะจัดแผนการเกิดขึ้นนะที่นี่
ได้ร่วมแผนการ
วุ้นไม่รู้เลย
อ๋อ
วุ้นไม่รู้ตัวเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะ
นั่น
อืม
คือ react สดๆจาก
สด
คุณเลย
สดมาก เจนว่าวุ้นไม่ได้คาดคิดด้วยเหอะ
อาๆ
ว่าจะเกิดขึ้นที่ฝรั่ง
เออมีเตรียมเพื่อนเราไหมมีเตรียมเพื่อนเราไหมว่าต้องสวยนะ แบบนี้ต้องสวยนะยิ่งนะ
แต่วุ้นสวยตลอดเวลานะ
เออ
เอ๊ ย
จริงๆค่ะไม่เขาเป็นคนแบบเป็นผู้หญิงที่สวยตลอดเวล
ใช่ใช่ใช่
อาๆๆๆๆอืม
า
เรามีร่วมแผนการอะไรกับในครั้งนี้ไหม
ไม่มีค่ะ
เขาโทรมาบอก
อา
ตอนแรกนานาต้องบินไป
เราว่า อ๋
เออ
อ
แต่ว่านานาไม่สามารถบินไปแบบ2 วันแล้วแบบแป๊บเดียวคือหาตั๋วไม่ทันด้วยค่ะ
อืมๆพอ
หลังจากถึง moment นั้นแล้วได้มีโอกาสโทรคุยกับเขาไหมครับ
คุยกันแล้วทุกคน congrats กันแบบในกลุ่มแล้วเรียบร้อย
เออ เราเองพอได้เห็นแบบว่า moment นั้นเป็นยังไงบ้างครับพี่
เตรียมปาร์ตี้ให้กับ
ดีใจอ่ะเรารู้สึก เหมือนโดนขอแต่งงานอีกรอบ
<laughs>
คือ เพื่อนรักอะค่ะพอชีวิตเขามีความสุขเราจะรู้สึกแบบเรา
อืม
happy ไปด้วยอะ
อืม
เตรียมปาร์ตี้สละโสดยัง
แล้ว ไม่ได้คิดเลยเนี่ยนี่พี่พูดนี่โอ้โหต้องเตรียมเลยอะ
เออ
เออ
อายุเยอะแล้วไง
เออ
สละโสดใช่ไหม
อา
เราข้ามจุดนั้นไปแล้วเราคิดถึงวันที่เพื่อนมีความสุขมากกว่าอยากให้เขาแบบมีเบบี
จริงๆเราคุยกันไหมครับว่าแบบการแต่งงานของพี่วุฒิมันต้องเป็นยังไงบ้างหรือไม่ต้องเกิดขึ้นเมื่อไหร่หรือมัน
ไม่เลยอ่ะคุยข้ามช็อตเลยอยากให้วุ้นมีลูก
อ๋อ
เพราะว่าเราทุกคนมีลูกแล้วแล้วก็รู้สึกว่าการมีลูกมันมีความสุข
อืม อืม
จริงๆแล้วก็อยากให้วุ้นแบบ เลี้ยงเบบีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า
อันนี้พูดกรอกหูเพื่อนไปหรือยัง
กอกหูตลอดเนี่ย
กรอกหูตลอด
อา
มีสิเพราะว่าเขาเล่นแต่กับหลานๆลูกๆเพื่อนในกลุ่มอะไรเงี้ยแต่ยังไม่เคยมีเป็นของตัวเองซึ่งวันนี้เชียร์มาก
อา อา
วุ้นเขาอยากมีเหอะพี่ต้องเห็นเวลาเขาเล่นกับเบบี
อ๋อเหรอ
โนล่าโนล่าแบบเสียงหวานกว่าแม่อีกอะ แต่ไม่เขาไม่ได้ทำเป็นไม่อยากเพียงแต่เหมือนคนที่ไม่มีประสบการณ์อ่ะก็ยังไม่รู้ว่าเอ๊ะจะยังไงจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
อาแสดงว่าถ้าเกิดแต่งปุ๊บมีเกณฑ์ไฟเขียวเลยเริ่มเลย
อยากให้วุ้นไฟเขียวนะเพราะเราก็คงจะเชียร์อีกอะค่ะ
ซึ่งพวกเราก็จะเป็นเทรนเนอร์
อ๋อแน่นอน
อา
วุ้นสู้มิกสู้วุ้นสู้
<laughs>
พอเพื่อนเชียร์หนักกว่านี้เป็นการกดดันไปในตัวเลยนะครับ
น่าจะวุ้นโดนกดดันนะ
เออ
เออ อืมอะ
แต่ก็ได้แต่ว่ายังไม่ตอนนี้ก็ยังรอแบบว่าวันเวลาไม่มีถูกปะ
ใช่ๆๆอะไรนะคะ
รอ
ที่จะแต่งไปแล้ว
อันนี้ไม่ได้ถามเลยอะ
อา
เดี๋ยวอันนี้ต้องถามวุ้น
อา
รออัปเดต
ใช่
อาโอเคอาถามถึงเรื่องหุ่นบ้างแล้วกันค่ะพี่เจนขา สวยขึ้นสวยขึ้นแล้วก็แบบว่าเล็กลงเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆเรื่อยๆพี่เจนขา
ก็จริงๆเป็นคนที่รักการดูแลตัวเอง
อืม
เวลาเจอพี่ๆทุกครั้งก็จะบอกอะเนาะเจนเป็นคนที่ชอบดูแลสุขภาพ แล้วก็รู้ว่าแข็งแรงดีค่ะ
แต่ตอนนี้หลายคนอาจจะมองว่าเอ้ยเป็นผอมไปหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ย
ผอมเหรอ พี่เห็นเจนตั้งแต่เด็กผอมเปล่า
ก็ประมาณนี้
จะ
ก็ประมาณนี้เออ
ประมาณนี้แหละ
แต่ในรูปอะ
อืมไม่เห็นไหม
ถูก
ไม่ก็มันลงงานด้วยลงอะไรด้วยอย่างเงี้ยไม่สู้กับใครค่ะไม่มีแรง
<laughs>
ไม่มีแรงเหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อยที่จะสู้กับชาวเน็ตแต่ว่าที่เราบอกว่าเราไม่รู้จักอะไรนะหมูกระทะ รู้จักหรือยัง
เอาจริงๆนะพี่หนูกินทุกอย่างแหละเพียงแต่กินอย่างระมัดระวังแล้วก็เราก็ต้องรู้ว่าเรากินอะไร
อา อา
อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อาหารนกยังอยู่ไหมคะ
ยังอยู่
ยังอยู่
ยังอยู่บ้างเป็นบางเวลา
อ๋อ <chuckles>
ไม่กลายเป็นว่าทุกคนแบบ Amazing กับเจนกินเค้กกินข้าวคือแบบ
เออ
เจนกินเค้กทุกวันเจนพูดเลย
เออ
เป็นคนชอบกินเค้กมากให้กินเค้กแทนข้าวยังได้เลยอะ
ถามว่ากินเยอะไหมดีกว่าพี่เจน
กินทั้งกล่องกล่องเท่านี้นะ
อ๋อ
กินทั้งกล่องวันละ1กล่อง
แต่ต้องเป็นเค้กที่เป็นเค้กสุขภาพเหรอ
ที่ถึงจะสุขภาพยังไงก็มีแคลอรี่
เออ แล้วเราออกยังไง
แต่กิน
ซึ่งเราก็เอาออก
ก็ออกกำลังกายทุกวันน่ะ
เออ
ออก
ตั้งแต่ชีวิตตอนนี้ออกกำลังกายวันละ
วิ่ง1ชั่วโมงค่ะแล้วก็ cardio weight training อีก1ชั่วโมง
เออเป็นความแบบว่ากินปุ๊บต้องออกปั๊บไหมคะพี่เจน
ไม่ออกออก
อ้วกค่ะอ้วกนะคะ
ออกก่อนแล้วค่อยทาน
อา
เนี่ยต้องถามพี่ๆนักข่าวอะเจนไม่ผอมนะ เนาะ
เสร็จก็ ฟิตไป
ไม่เจนเป็นคนมีอกไก่เนี่ยตรงเนี้ยสมมุติเจนถือมือถือพี่เซลฟีอะมันก็เนี่ยๆพี่ดูดิ
ลายลายตรงธรรมดา
เนี่ยเห็นเปล่า
เออๆๆๆ
คือเป็นคนกระดูกมีกระดูกแล้วแค่เหมือน lean ลงไปนิดหนึ่งมันเราก็จะเห็นเป็นอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอเราถือมือถือมันก็จะเห็นอย่างเงี้ยเห็นไหมคะ เดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดไม่มีใครถ่ายรูปให้ไงก็ต้องเซลฟีพอเซลฟีมันก็จะอย่างเงี้ย
มันหนักขึ้นทุกวันไหมครับสำหรับเรื่องนะครับเจนนี่
เจนเป็นคนที่ไม่ใช่ว่าไม่สนใจนะแต่ว่าเราเลือกที่จะใช้ชีวิตของเราแล้วก็ ถ้าเราสนใจแล้วกลายเป็นว่าเราจิตตกอะเจนว่าเราใช้ชีวิตของเราให้ดีแล้วเรารู้ว่าวันนี้เราทำอะไรดีกว่า
อืม
มีนอยตามกระแส ลองเช็คน้ำหนักตัวเองดูอะไรเงี้ย
วันนี้เจนรู้ว่าวันนี้เจนทำอะไร
เจนยังแข็งแรงอุ้มโนล่าไหวอยู่
โอ้โฮยิ่งกว่าไหว
เฮ้ย
เจนต้องอุ้มคุณลูกสาวทุกวันแล้วลูกสาวก็จะแบบหม่ามี้อุ้มหนูหน่อยค่ะ
อืม
แล้วพออุ้มมาวันนี้หนูหนักขึ้นนะลูก
ซึ่งโนราก็การอุ้มโนราก็เป็นการออกกำลังกายอย่าง
ถูกต้อง
อืมอืม
เขาก็บอกแหละผอมแต่เขาไม่พูดแล้ว
แต่เรายืนยันว่าสารอาหารของเราครบถ้วนใช่ไหมครับ
เออ
ครบมาก
เออ
ถ้าใครมาเห็นตัวจริงก็จะบอกไม่เห็นผอมเลย
พี่เจนลงไปกี่โลอ่ะพี่เจน
พี่เจนก็เท่าเดิมอะ
เท่าเดิม
เออ
แบบคือไม่ได้แบบผอมลงไปแบบผิดหูผิดตาแบบนั้นเลยใช่ไหม
อืม ไม่
อืม
สุขภาพโอเคไม่เจ็บไม่ป่วย
ไม่ป่วย
พาไปตรวจร่างกายได้
ได้
ไปตรวจร่างกาย
อันไหนอะ
อีโมจิ ไหมครับ
เป็นเพื่อนหรือเปล่า
น่าจะเป็นเพื่อน
น่าจะเป็นเพื่อนเพราะว่าถ้าเป็นปกติเจนไม่เคยตอบ
ก็ตอบแบบขำๆไปเนาะ น่ารักน่ารัก
เจนไม่ค่อยตอบโต้ใครเลย เจนอยู่เฉยๆค่ะ
คุณยายถูกเข้าหลานแทนแล้วเข้าลูกแทนแล้ว
เพราะคุณยายติดหลาน
ไม่เข้าลูกแล้วตอนนี้
อะไรนะ
คุณแม่จะมาดูเจนนี่แต่นี่ไม่ดูเลยที่พี่เจนแล้ว
พี่ หนูมีอิเวนต์วันหนึ่ง หนูทำงานวันหนึ่งกี่งานน่ะ
เออ
แทบจะไม่มีเวลาหายใจแล้วเนี่ย อืม
แม่ไป
ใช่ค่ะ
เขาติดหลานหนักมากไหมครับ
หนักมาก พี่เราพูดๆกันเดี๋ยวคนอื่นเขาจะฟังเราไหม เอาอีกแล้วนะ
อ่า
เดี๋ยวเขาไม่อยากฟังเราเปล่า
<laughs>
ฮะ
เออ
ใช่ค่ะก็ปกติแล้วคุณยายติดหลาน
อืม ห้ามได้ไหมคะห้ามไม่ให้ไปดูแลได้ไหมคะ
อุ๊ยไม่ได้เลยคุณยายช่วยดูแลหน่อยค่ะ
อ๋อเหรอ <laughs> อ๋อเราต้องให้ช่วยใช่ไหม
คุณยายช่วยหน่อยค่ะตอนนี้
สรุปใครติดใครโนล่าติดยายหรือยายติดโนล่า
จำเป็น
ทั้งคู่ติดทั้งคู่ บางอิเวนต์ถ้าคุณยายว่างคุณยายก็อิเวนต์เยอะเหมือนกันเนี่ย
อ๋อ
ต้องโชว์ตัวกับเพื่อน